สามสิบสาม ปีบทพิสูจน์ของดินซีเมนต์ในการปรับปรุงฐานรากของอาคารบังคับน้ำขนาดเล็ก ฝายห้วยคลองเค็มบ้านโนนมณีอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ เริ่มงานก่อสร้างในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ในขณะที่เริ่มงานในบ่อก่อสร้าง พบว่าพื้นในระดับฐานรากมีลักษณะเป็นดินปนทรายและบางจุดเป็นบ่อทรายดูด ทำให้เครื่องจักรที่กำลังทำงานได้จมลงเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สิน ผู้ควบคุมงานได้เข้าตรวจสอบแล้วพิจารณาอย่างรอบด้านพร้อมตระหนักว่าถึงแม้จะเร่งดำเนินการก่อสร้างฝายแห่งนี้ให้แล้วเสร็จ โดยที่ไม่ทำการปรับปรุงฐานรากตัวฝายก็ไม่สามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ได้อยู่ดี อีกทั้งแรงดันของน้ำจากหน้าฝายจะนำพาเม็ดดินออกไปจากใต้ตัวฝาย ไม่นานนักตัวฝายก็จะเกิดการวิบัติทำให้ทรัพย์สินของทางราชการเกิดความเสียหายไปด้วย ผู้ควบคุมงานไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ด้วยวิธีอื่นใด เนื่องจากติดขัดทางด้านกรอบวงเงินงบประมาณที่ได้อนุมัติมาแล้ว ระยะเวลาทำงานรวมถึงการขาดปัจจัยต่างๆในการดำเนินงาน ที่สำคัญหากล่าช้าก็จะเกิดความเสียหายแก่หน่วยงานต้นสังกัด ตลอดจนจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่รอความหวัง ผู้ควบคุมงานได้ตระหนักถึงผลสัมฤทธิ์ของกรมชลประทานที่ต้องมาก่อน จึงตัดสินใจปรับปรุงฐานรากเป็นดินซีเมนต์ โดยมีวัตถุประสงค์ให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างราบรื่น ลดปัญหาและอุปสรรคต่างๆทำให้เกิดความปลอดภัยในขณะก่อสร้าง หลักสำคัญคือสามารถเก็บกักน้ำในฤดูฝนปีนี้ให้ได้ อันเป็นเป้าหมายของโครงการชลประทานขนาดเล็กและเร่งด่วน เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำต่อไป การปรับปรุงฐานรากเป็นดินซีเมนต์ทำให้ฐานรากเกิดความเชื่อมแน่นกันทั้งผืน เม็ดดินยึดเหนี่ยวกันมากขึ้น น้ำเดินทางผ่านได้ยากขึ้นและไม่นำพาเม็ดดินออกไปได้ ตัวฝายจึงมีเสถียรภาพที่มั่นคง มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ที่สำคัญสามารถเก็บกักน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพตรงตามเป้าหมายทุกประการ
นั่นอันนี้ก็เจ้ากินซื่อ
แต่เบิ่งแล้วดินมันซุ่มดีเด้อ
ครับ
ซุ่มไปเบิดเอาดิ
มันเป็นโศกดิ
เออ
มันเป็นโศก โน่นมันอยู่หุ่นมันบ่ทางไปบ้านฟ้องอันนี้มันเป็นโศกไปฮะเป็นโศกเลิกนะมันเป็นแบบ
ครับ อืม
แต่ก็มันเป็นแบบไอ้หญ้าพวกน้ำค่ำพวกนี้นะเป็นสนมนะ
อืม
วันนี้มาปั่นไฟตัวนี้แล้วมันก็เลยดีเป็นไฮหน้าไปเบิดเลย
อืม ประโยชน์ที่ได้รับนี่หลายเติบมหาศาล
หลาย หลายเติบ
ทั้งต้นไม้ต้นไหลจังที่ละปลูกปาล์มกับเขียวชุ่ม
แม่น
ต้นยางอีก นาอีก แต่ก่อนไม้มันสิมีหยังแถวนี้เฮ็ดได้แต่นาเท่านั้นตัว
มันสิมีหยังก็มีแต่หน้าล่ะเนาะตัวนั้นก็มันกับช่วงเฮ็ดใหม่ๆเห็นว่ามันเป็นโศกไปเป็นโศกเป็นพื้นไปเป็นแบบสนมเป็นหญ้าอีหยังก็เอื้อนหญ้า
เออ
หญ้าไส้บ่
น่าใส่
เออนั่นล่ะเดี๋ยวนี้มันเป็นให้หน้าได้เบิดเลย
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันมันดันมันได้ดีมันเสมอไปตัวนี้มันก็เฮ็ดได้ดีเนาะคือว่าฝายตัวนี้เขาเฮ็ดได้ดีเลยล่ะ
อืม
ออกแบบมาได้ดีพร้อม
อืม
มันบ่สุดบ่ซึมเพราะว่าเขา
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ